โครงการเพื่อนรักต่างศาสนาผู้นำกับการถักทอสันติภาพและการปรองดองในสังคมไทยนะคะ ก็จริงๆมาจากการที่ สถาบัน สิทธิมนุษยชนและสันติศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยก็ทำงานในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้มา สิบกว่าปีนะคะ แล้วก็เราก็เห็นว่าพื้นที่ชายแดนใต้เนี่ยจริงๆเป็นพื้นที่ที่มีต้นทุนทางวัฒนธรรมเนี่ยสูงมาก แล้วก็ ผู้นำศาสนาเนี่ยถือว่าเป็นคนที่มีบทบาทสำคัญนะคะ ในการที่จะ ดึงเอาความร่วมไม้ร่วมมือของชุมชนนะคะ มา ร่วมกันขับเคลื่อนทำงานนะคะ พอ รัฐบาลคสช.ยึดอำนาจเข้ามาทำงานเนี่ยค่ะเบื้องต้นเนี่ยเขาก็พูดถึงเรื่องของนโยบายปรองดองนะคะ ทีนี้เราก็คิดแหละว่านโยบายปรองดองเนี่ยเป็นเรื่องที่ดี แต่ว่าทำอย่างไรที่จะให้เกิดความปรองดองอย่างแท้จริง เพราะว่า ถ้าใช้นโยบายแบบ เร่งรัดปรองดอง แต่ไม่มีกระบวนการและวิธีการนะคะ ที่จะพูดคุยกันอย่างจริงจัง เราก็ไม่ได้เชื่อว่าการปรองดองจะสามารถเสกขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโครงการนี้เราก็เลยเป็นโจทย์ที่เราจะมาคิดว่า เอ๊ะ เราจะสร้างการปรองดองอย่างไรดี ก็หันมามองที่ต้นทุนทางสังคมวัฒนธรรมชายแดนใต้ว่าผู้นำเนี่ยค่ะ คือคนที่มีส่วนร่วมสำคัญในการสร้างสันติภาพ แล้วก็สันติภาพที่เราเชื่อก็คือสันติภาพที่มันต้องสร้างจากฐานรากของชุมชนนะคะ คือถ้าคนในสังคมชุมชนเนี่ยมีความสมานสามัคคี สันติภาพที่มันเกิดจากในชุมชนเล็กๆอะค่ะ มันก็จะค่อยๆขยายตัวนะคะ ไปทั่วๆเนาะ มันก็จะทำให้เกิดความยั่งยืนและความมั่นคงในเรื่องของสันติภาพจากชุมชนนะคะ เราก็เลยเป็นโจทย์ที่บอกว่า เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นเราก็ควรจะชวนหันกลับไปดูต้นทุนนะคะ ว่าต้นทุนทางสังคมวัฒนธรรมในชุมชนเนี่ยค่ะ มีอะไรอยู่บ้าง แล้วเราก็เลยพบว่า ทั้งพระทั้ง อิหม่ามนะคะ ทั้งชาวพุทธทั้งมุสลิมในชายแดนใต้ที่จริงเนี่ย ก็อยู่ด้วยกันด้วยดีนะคะ มีต้นทุนทางความสัมพันธ์ทางสังคมวัฒนธรรมซึ่งดีมากนะคะ เพียงแต่ว่าในช่วงที่มีความขัดแย้งรุนแรงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เนี่ย มันทำให้ เพื่อนไม่กล้าไปมาหาสู่กันเหมือนเดิม งานของเราก็เลยมาฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนนะคะ เราก็ไปชวนพระไปถามพระไปถามอิหม่ามไปถามบาบอว่า เอ๊ะ เคยมีเพื่อนต่างศาสนาไหมนะคะ ซึ่งเราก็พบว่า มีทุกท่านเนี่ยมีเพื่อนต่างศาสนากันแทบทั้งนั้นเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรียนมาจากโรงเรียนเดียวกัน อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันมาก่อน แล้วเราก็เลยเอาต้นทุนเหล่านี้ค่ะ มาเป็นโจทย์ในการทำงานในโครงการ มีวัตถุประสงค์สำคัญ สาม ข้อหลักๆนะคะ ก็คือ อันที่หนึ่งก็คือไป ฟื้นฟูนะคะ ไปฟื้นฟูความไว้วางใจ ไปถักทอสายสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องพุทธมุสลิมนะคะ ในพื้นที่ชายแดนใต้ก่อนเนาะ แล้วก็ใช้ประเด็นเรื่องของการดูแลสุขภาวะหรือสุขภาพเป็นตัวนำนะคะ ทำยังไงก็คือ ไปชวนเพื่อนนะคะ ไปเยี่ยมเพื่อนอาจจะเป็นเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ของแต่ละฝ่ายนะคะ ซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุติดบ้านด้วยกันนะคะ แล้วก็พอไปแบบนี้ปุ๊บเนี่ยก็ไปฟังเรื่องเล่านะคะ ของผู้เฒ่าผู้แก่ด้วย ก็จะได้ฟื้นฟูความสัมพันธ์นะคะ อันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์ประการแรก ประการที่สองก็พยายามส่งเสริมเนาะการทำงานร่วมกันระหว่างพี่น้องพุทธมุสลิม หรือว่าคนที่คิดว่าเป็นเคยขัดแย้งกันนะคะ เราก็ไปส่งเสริมกิจกรรมให้ทำงานร่วมกัน เช่น อ่า ไปเสวนาร่วมกันนะคะ อย่างล่าสุดเนี่ยเราก็ไปจัดกิจกรรมปั่นปันบุญ ในปานาเละนะคะ ทำไมถึงปั่นปันบุญ เพราะว่า ในช่วงเดือนตุลาเนี่ยค่ะ ก็เป็นช่วงประเพณีของชาวพุทธ ในปานาเละนะคะ ทีนี้ชุมชนปานาเละเนี่ยถ้าพูดถึงอำเภอปานาเละก็จริงๆเป็นพื้นที่ที่พุทธมุสลิมอยู่ด้วยกัน เรียกว่าสัดส่วนเนี่ยแทบจะครึ่งๆนะคะ ที่เขาอยู่ด้วยกัน เราก็คิดว่าตรงนี้ค่ะคือ ต้นทุนทางสังคมวัฒนธรรมที่ดีมาก เราก็ชวนเพื่อนเริ่มจากการไปชวนพระก่อนว่า เอ๊ะ มีเพื่อนเป็นอิหม่าม เป็นเพื่อนเป็นบาบอไหม มี มีเพื่อนเป็น ผู้นำศาสนาไหม หรือว่าไปชวนอสมที่ทำงานเรื่องสุขภาพอะค่ะ มาคุยกัน เราก็เลย ชวนกันทำกิจกรรม นี้เขาก็ออกแบบมา คือเน้นการมีส่วนร่วมของชุมชนด้วย ชุมชนเขาก็บอกว่า อยากจะจัดปั่นจักรยาน เอาเด็กๆมาด้วย จะได้เชื่อมความสำคัญ แล้วก็เล่าเรื่องดีๆแบบนี้ให้เด็กรุ่นหลังด้วย เพราะคนรุ่นเก่าๆเนี่ยเคยไปมาหาสู่กัน เคยไปเล่นด้วยกัน แต่มันหายไป วิถีวัฒนธรรม หรือว่าการเล่นแบบนี้ หรือการไปแลกเปลี่ยนไปเย่าไปเยือนแบบนี้มันหาย ก็เลยอยากจะชวนเด็กๆมาด้วย ทีนี้เด็กๆเนี่ยเขาชอบปั่นจักรยาน ก็เลยใช้กิจกรรมเรื่องการปั่นจักรยาน อันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์ข้อสองว่าให้หากิจกรรมที่ทำร่วมกัน การทำร่วมกันคือเราไปฟังคนในชุมชนก่อน ไปฟังเพื่อนกับเพื่อนเขาคุยกันก่อนว่าเขาอยากจะทำอะไรร่วมกัน เราจะไม่เอาโจทย์ของเราใส่ลงไปให้เขานะคะ แต่ว่าให้ชุมชนมีส่วนร่วม เพื่อที่จะสร้างสันติภาพ สันติสุข สร้างความสัมพันธ์ในชุมชนขึ้นมาเองนะคะ แล้วก็วัตถุประสงค์ข้อที่สามเราคิดว่า เมื่อชุมชนทำงานแล้วนะคะ สร้างความสัมพันธ์แล้ว เราต้องหาด้วยเหมือนกันว่าอะไรคือ อุปสรรคต่อความสัมพันธ์ของพวกเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อความไม่สงบเนาะ ปัญหาเรื่องของเอ่อการแย่งชิงทรัพยากรหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไปหาด้วยว่าอะไรเป็นเหตุที่ทำให้เพื่อนเนี่ยไม่ไปมาหาสู่กันเหมือนเดิม เอ๊ะ โรงเรียนแยกกันเรียนหรือเปล่านะคะ เพื่อที่จะให้ชุมชนที่เราทำงานด้วยเนี่ยค่ะ เขาถอดบทเรียนแล้วก็นำเสนอมาเป็นข้อเสนอเชิงนโยบายนะคะว่า เพื่อเราจะรักษาความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนเอาไว้นะ เอ่อ มีปัญหาอะไรที่เอ่อหน่วยงานต่างๆ ควรจะต้องมาช่วยแก้ไขปัญหาด้วยนะคะ ในเชิงนโยบายทำอะไรได้บ้างนะคะ แล้วก็ในเชิงความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนต่างศาสนาด้วยกันนะคะ อะไรที่เป็นอุปสรรคต่อความสัมพันธ์นั้นนะคะ อย่างเช่นเราเคย ข้ามไปมาหาสู่กัน แล้วเกิดมีการการสอนหรือการพูดอะไรที่ไม่ส่งเสริมให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีงามอะค่ะ เราจะชวนกันคุยอย่างไรที่จะสร้างความเข้าใจแล้วก็สร้างความมั่นใจว่า เอ้ย เราไปมาหาสู่กันขอบเขตตรงไหนที่เราปฏิบัติร่วมกันได้ ที่เราข้ามไปมาหาสู่กันได้ เช่น มุสลิมไปวัด ไปตรงไหนได้ พิธีกรรมตรงไหนที่เข้าไม่ได้ ก็ทำความเข้าใจคุยกัน อันนี้ก็คือมิติ เอามิติความเป็นเพื่อน เอามิติของความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนนะคะ มาเป็นโจทย์นำในการที่จะทำกิจกรรมต่างๆ แล้วก็ในการพัฒนาข้อเสนอเชิงนโยบายเพื่อแก้ไขอุปสรรคที่มันจะเป็น เอ่อ อุปสรรคสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อน